สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และพยากรณ์ในเดือนกันยายนค่ะ ว่าฝนฟ้าอากาศจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ กลุ่มฝนก็ได้ปกคลุมในหลายจังหวัดนะคะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ วันนี้นะคะ ร่องมรสุมก็ยังคงพัดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคอีสานตอนบนค่ะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ฝนในวันนี้นะคะ ก็เน้นตกในช่วงบ่ายค่ำดึกเกือบทุกภาคค่ะ มีฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยกเว้นภาคใต้มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้และวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง ที่ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา ภาคกลางบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก จันทบุรี และตราด ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ สำหรับภาคอื่นนะคะ ภาคใต้ค่ะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ยะลา ระนอง และพังงาค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ขณะที่ร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาฟังพยากรณ์ในเดือนกันยายนกันค่ะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่มักจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะ จึงทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ประเทศไทยนะคะก็จะมีฝนตกชุกหนาแน่นอย่างต่อเนื่อง โดยมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยแล้งสูงนะคะ ทางภาคเหนือ จังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลาง พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ชลบุรี และฉะเชิงเทรา ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย